สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแก่นความคิดแล้วก็หลักการลงทุนของ Warren Buffett ค่ะ ซึ่งเราจะมองผ่านมุมมองจากหนังสือ Buffettology ที่ Mary Buffett กับ David Clark เขียนไว้นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
หัวใจสำคัญเลยนะคะ คือหนังสือเล่มนี้เขาพยายามจะบอกว่าปรัชญาการลงทุนเนี่ย มันคือการมองหุ้นเหมือนเราเข้าไปเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นจริง ๆ เลย
อืม ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบเก็งกำไรสั้นๆ ซื้อๆขายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เลยครับ คือมุมมองแบบนี้มันเปลี่ยนวิธีคิดไปเยอะเลยนะครับ จากที่เราอาจจะเฝ้าดูแต่ราคาหุ้นวิ่งขึ้นวิ่งลงทุกวันเนี่ย มันกลายเป็นการต้องกลับไปทำความเข้าใจตัวธุรกิจจริง ๆ จังๆ เลย ว่าบริษัทนี้ทำอะไร มีรายได้ยังไง อนาคตจะเป็นยังไง ซึ่งเป็นการมองระยะยาวมากกว่าแบบลงทุนเพื่อการเติบโตจริงๆนะครับ อันนี้แหละคือสิ่งที่บัฟเฟตต์เขายึดถือมาตลอด
ค่ะค่ะเข้าใจเลยคือเน้นคุณภาพของตัวธุรกิจเป็นหลักเลยนะคะ หนังสือก็ย้ำนะคะว่าบัฟเฟตจะเลือกเฉพาะบริษัทที่เขาเรียกว่าเข้าใจรูปแบบธุรกิจเป็นอย่างดี ต้องเป็นธุรกิจที่มันแบบไม่ซับซ้อนเกินไป พอจะคาดการณ์อนาคตได้ ไม่ใช่ธุรกิจที่แบบวูบวาบตามกระแสแฟชั่นอะไรทำนองนั้น
ครับ ครับ ถูกต้องครับ คือเขาจะเลี่ยงเลยพวกธุรกิจที่ซับซ้อนมากๆ หรือยังพิสูจน์ตัวเองได้ไม่ชัดเจน หรือแบบเป็นกระแสที่มาแล้วก็ไปเร็วๆ การตัดสินใจว่าจะไม่ลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจเนี่ยแหละครับ ผมว่าเป็นวินัยที่สำคัญมากๆเลยนะ
ค่ะ แล้วพอพูดถึงการเลือกธุรกิจ Buffettology เขาใช้คำว่าต้องหาธุรกิจที่ยอดเยี่ยม
อืม
ที่มันมีที่เรียกว่าคูเมืองหรือ moat นะคะ
ครับ ไอ้คูเมืองเนี่ยแหละครับคือความได้เปรียบทางการแข่งขันที่มันยั่งยืนจริง ๆ อาจจะเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากๆ ที่คนติดแล้ว หรือว่ามีต้นทุนที่ต่ำกว่าเจ้าอื่นเยอะๆ หรือมีเครือข่ายอะไรบางอย่างที่คู่แข่งเข้ามาแข่งด้วยยาก
เหมือนมีกราบป้องกันธุรกิจเอาไว้ง่ายๆเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วนอกจากคูเมืองเนี่ยหนังสือก็อธิบายว่าธุรกิจที่ยอดเยี่ยมมันต้องทำกำไรได้สม่ำเสมอด้วยนะ ดูพวกค่าอย่าง ROE หรือผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น ว่าเออบริษัทเอาเงินทุนไปสร้างกำไรกลับมาได้เก่งแค่ไหน แล้วก็สำคัญคือเรื่องกระแสเงินสดอิสระหรือ free cash flow ว่ามีเงินสดเหลือจริง ๆ หลังหักค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้ว ไม่ใช่แบบโตแต่ตัวเลขแต่เงินสดไม่มี
ค่ะ แล้วก็ต้องมีผู้บริหารที่เก่งแล้วก็ซื่อสัตย์ด้วย อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เหมือนเราฝากอนาคตไว้กับเขาเลยนะคะ
ใช่ครับ ผู้บริหารนี้สำคัญมาก
ทีนี้พอเราเจอธุรกิจที่ดีเลิศ มีคูเมือง ผู้บริหารก็เก่งแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปที่หนังสือเน้นคือต้องซื้อในราคาที่เหมาะสม
ครับผม
ไม่ใช่ว่าดีแค่ไหนก็ซื้อได้เลย ต้องรอจังหวะที่ราคาในตลาดมันต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงที่เราประเมินไว้พอสมควร
อันเนี้ยแหละครับที่เรียกว่าส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety คือซื้อให้ถูกกว่ามูลค่าจริง ๆ เยอะ ๆ หน่อย เผื่อว่าเราประเมินพลาด หรือมีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้น มันก็ยังปลอดภัยอยู่ มันต้องใช้ความอดทนรอจังหวะมาก ๆ ครับ ไม่ใช่เห็นตลาดขึ้น ก็รีบเข้าไปตาม
ค่ะ แล้วพอได้ลงทุนไปแล้วก็ต้องมีวินัยถือยาวๆไปเลย ไม่หวั่นไหวกับความผันผวนสั้นๆ ของตลาด
ถูกต้องครับ บางทีตลาดผันผวนเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสให้ซื้อเพิ่มด้วยซ้ำถ้าเรามั่นใจในตัวธุรกิจจริง
เอาละค่ะ งั้นเรามาสรุปหลักการสำคัญสำคัญจาก Buffettology กันหน่อยนะคะ ก็คือต้องลงทุนด้วยมุมมองแบบเจ้าของกิจการจริง ๆ แล้วก็ค้นหาธุรกิจที่ยอดเยี่ยมที่มีคูเมืองแข็งแกร่ง มีผู้บริหารที่เก่งและไว้ใจได้ แล้วก็สำคัญคือต้องซื้อในราคาที่เหมาะสม โดยมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย และสุดท้ายคือต้องมีวินัยในการลงทุนระยะยาวมากๆ
ครับ ครบถ้วนเลยครับ แต่ถ้าจะให้ชวนคิดต่อนะครับ ผมว่ามันมีอีกมุมที่น่าสนใจ คือบางทีคูเมืองที่สำคัญที่สุดจริง ๆ เนี่ย อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวธุรกิจอย่างเดียวก็ได้นะ
อืม ยังไงคะ
แต่อาจจะอยู่ที่ตัวนักลงทุนเองนี่แหละครับ ทั้งเรื่องวินัย ความอดทน การควบคุมอารมณ์ตัวเอง ไม่ให้ตกใจกลัวหรือโลภตามตลาดไป ปัจจัยภายในตัวเรานี่แหละ บางทีอาจจะเป็นปราการด่านสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ที่จะตัดสินความสำเร็จระยะยาวได้ก็ได้นะครับ น่าคิดเหมือนกัน
โห เป็นแง่มุมที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ทำให้เราต้องกลับมามองที่ตัวเองด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการเจาะลึกเรื่องราวกันนะคะ หวังว่าแนวคิดจาก Buffettology ที่เราคุยกันไป จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วกลับมาพบกับการสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ